ปะฏิสหัมปะติ กาลัญชลี อันทิวรัง อายา จถา สันติทา สัตตปราชกาชาติกา เทเสตุ ธัมมัง อนุกัมปิมัง ปัจฉัง
อันนี้ปู่จ๋ารย์วัดนี้กา อัมโม มันก็ดิ้งเนาะ ปู่จ๋ารย์บางตี้นี่นะ อู้กั๋นซื่อๆ แล้วมันเหยิมเฮ้ย อันนี้เปิ้นโวยแคนนะเนี่ย กิ๋นหม้อ เดี๋ยวก่อนเน่อ ปี้น้องตังหลาย ใผไปเล่าขวัญตุ๊เจ้าเต๊อะ <coughs> โอ้ ว่าแล้วกา เออ บ่ลืมบ่ลามไปแล้ว <laughs> บ่ใจ้อย่างอะ ตี้เอาอันนี้มาใส่นะ ถ้าเอาตี้นี้มาใส่ เฮาอย่าเอานี้ออก เอ ถ้าเฮาเอานี้ขึ้น เฮาต้องเอานี้ปิด เอ มันสองจังหวะหรอ เนาะ มันเหมือนหมวกกันน็อกเขานะกะ ก็เขาลงเนี่ย เอาขึ้น เอ ลง เออ เนาะ เข้าใจ๋กั๋น <laughs> พุทโธ อะไรเสียงดีดี <laughs> อวดคนเดียว เม นาโถ ขอเอาว่าพระพุทโธเป๋นตี้ตั้งกา พระธรรม พระสงฆ์เจ้านั้นเป๋นสรโณ อินาสิ คนเกิดมาเป๋นฆราวาสนั้นนา หื้อมีศีลห้า ใสศีล หื้อฮักษาหื้อดี อย่าได้ด่างพร้อย และก๋านโกงอย่าได้มีหัว โกนาโล มอดแมงใจ๋ สัจจะและศีลนั้นนาก็ล้วนแล้วอยู่ในใจ๋ ย หื้อจ๋ำไปจ๋นเสี้ยงจีวี ดังอั้นศีลพระพุทธเจ้าเส้นเก๊านั้นนะ จื้อว่าปาณา บ่ว่าป่าบวกป่าร้องละกุ้งเนวาป่าฝา สัตว์ตี้มีวิญญา บ่ควรบุบตี๋และไล่ฆ่าบรรดาสัตว์ตั๋วอยู่ใต้ลุ่มฟ้า ดังมีจีวิตหนอ อินาสิบ่หื้อไล่กอง ผูกจองเคียนนัดตี๋ หื้อมีใจ๋ผานีแผ่ไปกว้างกว้าง อย่าได้อยู่จิบอยู่สุม พกยิงกวาง หนอนยิงฟานปักคืนใส่แหว ใส่เอ๋อ ใส่อาสา ใส่เบ็ดกองกั๋นมาก็ก้นเขียดน้อย เป๋นตี้เอ็นดูบ่ใจ้น้อย ได้วีดวิ่งห้อย อยู่ไปมาตอดแหสุมพอมา ตั้งซ้อมาและงมมาปา ซอกกบก๋างนา หาหอย ใส่ข้องแป๋งบ่วง บาดกองปาออก วางเย็นถือปืนและหน้าไม้ไล่ยิงวอก และยิงเหน กระตำอยู่ตี้ดงเย็น พกยิงเสือโคร่ง และเสือแผ้วสัตว์อันใดก็แล้ว อย่าได้ฆ่าเขา หื้อเมียนจาติจีวัง สังขารธรรมนำมาพิรุธคนเฮามนุษย์ตี้นั่งตวยกั๋นนี้นะ เปิ้นว่าเกิดแก่เจ็บต๋าย ตั๋วตุ๊ลุงแม่ริมต๋นนี้จะขอขยายหาตี้สบายน้อยนึ่งมันตึงบ่ได้ คนเฮาตังหลายตี้นั่งตวยกั๋นนี้ เปิ้นว่าความต๋ายอยู่ใก้สังขารธรรมคนนี้ คนเฮาเกิดมาบ่หลบหลีกลี้ย่อมต๋ายอย่างตุ๊ลุงอั้นทุกคน เกิดเป๋นมนุษย์มันบ่ได้ล่องหน เกิดมาเป๋นคนมันลอกคราบบ่ได้ มันบ่ใจ้งูไส จ๋าล่วงสุดสัตว์อยู่โลกใต้ จ๊างม้างัวควายก็แล้ว เป็ดไก่หมูหมา บ่าคาคาดแก้วตึงอยู่บ่ได้สักอัน กันเกิดมาแล้วมันก็ต๋ายเหมือนกั๋น จีวิตใผมันสังขารโลกตั้ง แหนมเอาผ้ามาห้อยคอเป๋นปุ๊กเป๋นปุ๊ก เอาเป๋นตี้จั้งก็ยังมรณังม้วยมิด ก่อนหมดสังขารจ๋ำเน่อมิ่งมิด จุ่งสร้างสมอั้นความดี เมื่อต๋ายไปแล้วมอดม้วยเป๋นผี ก็คุณความดีจักอยู่สืบสร้าง ลูกเต้าหลานเหลนจักได้อวดอ้างผลสร้างความดีเหล่านี้ ปี้น้องตังหลาย ตุ๊ลุงขอกล่าวจี๊ เพราะอยู่บ่ได้สักราย เงินทองสิ่งทรัพย์มันเป๋นของนอกก๋าย จีวิตบ่วายก็หาใหม่ไปหน้า ปี้น้องลูกหลานปู่ลุงน้าป้า ปิต๋ามารดานี้ไท้ จะหาไหนเหมือนกั๋นต๋ายแล้วไส หาอื่นได้ไหนจา ตั๋วตุ๊ลุงนี่แหละบ่ได้แกล้งจ๋า ต๋ามตี้หันมามันมีหลายบ่น้อย พ่องหันเปิ้นจ๋น เปิ้นตุ๊กข์ เปิ้นต่ำ เปิ้นต้อย ขี้มักจั้งคอยเกียจจะ ปี้น้อง บ้านหยังวะ ฉางข้าวน้อยเหนือ ก็ลืมกะเมินๆ มาเตื้องอะ สูมจะนิมนต์เลิงลุก <laughs> ปี้น้องฉางข้าวน้อยเหนือ ปี้น้องเกยหันเขาจังคนตุ๊กข์ก่อ เกยหันก่อ ป้อหนานจังคนตุ๊กข์อะ จังเปิ้นเยียะหยัง เปิ้นก็คนอย่างเฮานะ จะตุ๊กข์จะรวยบุญมีต๋ายก็เข้าป่าเหี้ยวอย่างเดียวกั๋นนั้นเนาะ บางคนหันตุ๊กข์มา ไปๆ ไกลๆ มานั่งใกล้ ไล่เปิ้นอย่างเปิ้นบ่ใจ้คนเนี่ย เพราะหยังตุ๊ลุงเถิงเอ๊ะ ตุ๊ลุงเป๋นลูกคนตุ๊กข์ แต่ก่อนนี่นะตุ๊ปี้ เฮาเป๋นเอ็นดูตั๋วเก่านี่นะ ถ้าเกิดเฮา อี่แม่นี่ แม่ผ่อแม่ ตั้งเพมีว่า เฮาตุ๊กข์เนาะ แล้วเขามีฐานะละอ่อนเหมือนกั๋นนี่นะ ปี้น้อง เอาขนมหื้อเฮานี่นะ ก้อนยื่นนี่นะ ก็เฮาจะเอานี่นะ จักไว้อะ เอา แอะ เนี่ยเฮาเป๋นวอกอะ แล้วลูกละอ่อนมาดีเขาไล่ไปว่านะ ยังวอกมาห้าปักมาห้าเกต ไอ้วอกนี่มันไปอยู่วัดใช่ปะ ยังวอกอะ เฮาก็ไถ่ยังวอกนะ บ่าเดี่ยวก็นั่งฟังวอกนะ เนาะ อันจะไปจักคนตุ๊กข์ อินดูเหมือนกั๋น ขี้มักจั้งคอยเกียจจะ ดูถูกเหยียดหยาม ทิ้งตุมขว้างละ ตึงเหลียวอ่อยหน้ามาใจ๋ ความจริงเฮาเกิดมาเป๋นคน เฮาผ่อไปผ่อมา เฮาเป๋นปี้เป๋นน้อง นั่งตวยกั๋นนี่มันบ่ใจ้ใผหรอก วิดขาดสิ่งใดเผื่อกั๋นเต๊อะเจ้า คนเฮาแค่ต๋ายเมินก็เฒ่าอย่างมันแน่นัก เข้าของเงินทองวัตถุสิ่งทรัพย์ต๋ายแล้วบ่ได้เน่อเฮา ลากศพตุ๊ลุงเข้าป่าจ๊ามีสองอย่าง สอง เตะสาม ให้สองสามงวดนี้ มีสองอย่าง ถ้าบ่ฝังก็เผา จีวิตคนเฮาบั้นป๋ายสุดอั้น จีวิตบ่ต๋ายอย่าไปด่วนสั้น จิตใจ๋วู่วามเจ้นนัก เปิ้นว่าเอี้ย อยู่ๆ กิ๋นๆ ทำบุญสุนตาน เป๋นคนมีน้ำใจ๋ไปเต๊อะต้านตี้ฮัก อย่าคิดเสี่ยงอั้นชิงดี หื้ออยู่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดีหลี ความสามัคคีมันตึงดีเน่อเจ้า เมตต๋าเวลาพระเจ้าพระสงฆ์ตุ๊ปี้ตุ๊น้องเน่อ พระภิกษุสามเณรเปื้อนสาธรรมิก ทุกองค์ทุกท่าน ป้อออกศรัทธาปี้น้อง หื้อเวลากับอาตมาภาพตุ๊ลุง หื้อมันพอสมควรแก่เวลาเน่อ ตั้งใจ๋ฟังธรรมะสักบึดสักเมื่อเนาะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตาติ ขอยกมือไหว้สาพระเจ้าพระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ ตุ๊ปี้ตุ๊น้อง พระภิกษุสามเณร เปื้อนสหธรรมิก ทุกองค์ทุกท่านตี้เคารพ ขอเจริญพรกับป้อออกศรัทธาปี้น้อง คนเฒ่าคนแก่ คนหนุ่มคนสาว ญาติกาวงศาคณาญาติ ป้อออกศรัทธา อี่ป้ออี่แม่เขา ต้านผู้มีเกียรติตังหลาย ตั้งแต่กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ตังเทศบาล ผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้าน ตังท่านปลัด ตลอดเถิงนายกมาวะ บ่มา ฝากเถิงนายกตวย พร้อมกับหลายคนหลายท่านนั่งตังลุ่มตังป้าง วันนี้ปี้น้องตั้งอกตั้งใจ๋จะมาแสดงพระธรรมเทศนา จริงๆ แล้วก็ยังว่านะ เกยมาหลายครั้งหลายหนแล้วปี้น้อง แต่ว่าก็ยังว่ามันช่วงนี้มันช่วงโควิด ใผก็บ่ค่อยนิมนต์กั๋น ก็นับว่าเป๋นโอกาสอันดีของอาตมาภาพหรือตุ๊ลุง ปี้น้องเขาตึงฮู้จักมักเกยอยู่ ปี้น้อง มาตั้งแต่สมัยไหนแล้วปี้น้องตังหลาย สมัยท่านอาจารย์ท่านพระครูสถิตเนาะ เมินละปี้น้อง ปะเต้า สมัยเป๋น 20 ปี๋แล้วก้า <laughs> เมินนักแก วันนี้ได้มีโอกาสมาแสดงพระธรรมเทศนา ในงานบำเพ็ญกุศลศพของพระพนม กตจาโร หรือว่ากัญญา อายุตุ๊ลุงแสงเปิ้น 60 ปี๋ พรรษา 4 ปี้น้องตังหลาย ฮะ เอาเปิ้นอู้โทรศัพท์กา เฮานึกว่าอู้กับเฮา อู้ดังเหีย เฮาไปฮู้เหีย เปิ้นดักปิ้งอะ หาหยังอีหวะ ปี้น้องตังหลาย ตุ๊ลุงอายุ 60 ปี๋ จื้อเปิ้นว่าตุ๊ลุงแสง พรรษาเปิ้น 4 พรรษา 4 ปี๋เหมือนกั๋น อัน 604 406 640 ก็แล้วแต่สูตวยเฮ้ย หวยหวยแชร์แชร์นักแกแต่เล่า มันจูคนเฒ่าใจ๋ดี หวยออกมาแล้วกวดเลขบ่มี ซื้อจิ๊นตึงดีมาลาบกับเหล้านะ คนเฮามันตึกๆ หั้นเนาะ แต่ก็บ่จ้างว่าใย อันเรื่องหวยเรื่องแชร์นี่ตุ๊ลุงตึงว่าหื้อใผ ต๋ามใจ๋เต๊อะ แต่ซื้อจะไปหื้อมันเกิน แต่บางคนมันเกินแล้วก็หวังเกิน ก่อนบ่ถูกมาจ่มๆ แจ้งๆ ก่อนถูกมามันก็ดิ่ง ก่อนบ่ถูกนะ หวยวอก หวยเป๋นวอก อันนี้ตักน้ำแข็งอะเมาะ ถอกก้อยๆ แล้วก็บ่เฮ้ย ต้องไปเปิ้นดักปิ้งอะ เถิงไหนละ เฮาลืมไปละ อัน หวยน้ำแข็งแล้วไปแล้วลูก <laughs> ปี้น้องตังหลาย เรื่องหวยเรื่องแชร์บ่แล้วมา เวลาบ่ถูกหวยนั่นนะจ่ม เวลาใค่ทำบุญนี่นะ
ถ้ากูถูกหวยรางวัลที่ 1
ดู
กูจะแป๋งศาลา กูจะตอดกฐิน กูจะตอดผ้าป่า
รอรางวัลที่ 1 ก่อนนะ บ่เหลือสองตั๋วยังสวัดไปสวัดมาฮะ แล้วเมื่อใดไม่ได้รางวัลที่ 1 มันไปว่าไปเลย ก่อนถูกหวยก็ดีใจ๋ ก่อนบ่ถูกนะ
หวยวอก
มันเป๋นได้หยัง
งวดแล้วกำละ ก่อนกูขึ้นแหมแต้มก็ได้ละ
ก็ยังบ่ขึ้นเนาะ
ตุ้มซื้อซ้ำ
ลืมไปวาง เออ ก่อนแหมสัก 2-3 วันมานี่นะ เอามา ปิ๊กคืนมาใหม่ละ ปากั๋นเหมารถไปดอยคำปู๊น
ได้เลขไหนมาพ่อง แน่ก่องวดนี้อะ
เดี๋ยวดอยคำกั๋น อี่น้ำหนึ่งแหมเมาะ ปากั๋นหลงอี่น้ำหนึ่งนะ เอาตุ้มเอา งวดแล้วนี่มันบ่ถูกสักตั๋ว <laughs> ปี้น้องตังหลาย งวดแล้วนี่นะ นี่ ตุ๊แม่ริมนี่ เบอร์โทรศัพท์ ถามอ้ายอะ 0818858578 เขาได้กั๋นมีได้ 578 ปั๊ด ตะธัมโมสังโฆ ตุ๊เจ้าดัง วันนั้นนะ อี่ป้ออี่แม่เขา เรื่องหวยเรื่องแชร์นี่นะ ก็บ่ว่าใผเน่อ มีอี่แม่อุ๊ยคนนึ่ง จะเล่าหื้อฟัง อยู่ตังฉางข้าวน้อยเหนือเนี่ย เขาว่า ชอบเล่นหวย อายุป้อ 80 ปอ ไปขอหวยกับตุ๊เจ้านะ
ตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้า
ยังหยัง
อันอี่แม่นี่เป๋นคนตุ๊กข์คนยากเนาะ มีส่งมีตังค์หยังสักอย่างอะ
ยังหยังอ่ะ
อย่ามาขอหวยกับตุ๊เจ้าสักสองสามโตหรือเปล่า
ตุ๊เจ้าบอกเฮาบ่ฮู้ ถ้าเฮาฮู้ เฮาซื้อคนเดียวหมดอะกะ
เอาเลขสังก็ได้ลูก บอกมาเต๊อะ
เฮาบ่ฮู้นะ เฮาบ่ฮู้ ก็เฮาฮู้เฮาบอก
วันนี้มันเป๋นวันเกิดอี่แม่นะ อี่แม่ใค่ได้โจคจากตุ๊เจ้า
เฮาบ่ฮู้ บ่ต้องมาถามเฮา
อันอี่แม่ขอถามสักกำนะ ตะคืนฝันสังก่อ
อันเรื่องฝันนี่เฮาฝันกู้คืนนะ
ฝันสัง
ตะคืนเฮาฝันหันกบ
กี่โต
ตั๋วเดียว
กบปู๊กบแม่
เออ นั่น เฮาไปฮู้อย่างกบปู๊กบแม่มันเตียวมา
ตู้ย่ำยับมัน
วะ
เขาใส่แกงแค
วะ สอนตู้บ่ดี เฮาไปตันยับใหญ่ เฮาเตียวเข้าไปมันโดดหนีเหีย
เออ นั่น แล้วมันโดดไปไหน
โอ้โห มันลงน้ำปู๊น อี่แม่ก็เลยเอาไปตี๋คนเดียว กบก็เก้า กระโดดก็เก้า น้ำเป๋นหนึ่ง อี่แม่ก็ไปซื้อหวย 191 แหละ เสียหวยออกมา 123